I had my mind on you, my mind on you, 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 you. I, on you. I
สวัสดีครับ ผมชื่อชาติฉกาจ นามสกุล WAIKAWEE ครับผม
keep my eyes, keep my eyes on you, baby.
ผมเชื่อว่าเงินมันหมุนเยอะมาก เพราะยังไงมนุษย์ทุกคนอยู่กับกิเลส อยู่กับการบริโภค แค่คุณกดเข้าคอมแล้วเปิดคุณก็มีกิเลสแล้วกิเลสที่อยากจะรู้เรื่องของคนอื่นหน้าฟีดคุณ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องของคนอื่นนี่เนี่ยเขาแอบแฝงมายาคติหรือซ่อน product อะไรไว้ คือทุกนาทีอ่ะเรากำลังถูกคนหลอกขายสินค้าอยู่บางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัว โลกทุกอย่างตอนนี้มันคืออุปโลก เพราะฉะนั้นผมก็สร้างนักอุปโลกขึ้นมาให้โลกใบนี้ ใบใหม่ วิธีการสอนการเรียนสอนผมคือการปฏิเสธอุปกรณ์ทุกชนิด มีแค่โทรศัพท์มือถือ มีกล้องถูกๆ ทำได้หมด ทีนี้แหละ เราจะวัดกันอย่างเดียวในยุคต่อไปว่าความคิดเท่านั้นที่มันคือสิ่งที่ราคาแพงที่สุด
Hey, all right.
ถ้างานที่ภูมิใจน่าจะมีอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกก็คือไอ้ภาพเคลื่อนไหวที่อยู่ใน YouTube ที่ชื่อ Allow Me นี่แหละ ซึ่งผมไม่รู้จะเรียกว่ามันเป็นอะไร มันมันเปลี่ยนชีวิตผมจากเป็นผู้กำกับกินเงินเดือน ผู้กำกับฟรีแลนซ์ให้กลายเป็นคนที่คนอยากเข้าใจ มันผมถูกเรียกในแง่ของการตลาดว่าผมเป็น อินฟลูเอนเซอร์เป็น Content Provider เพราะผมรู้สึกว่า รายการนี้อาจจะไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับบางคน แต่สำหรับผมคือแบบมันเป็นสิ่งที่ผมนำเสนอความคิดของผม ให้คนรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ประเมินค่าไม่ได้
Well, my mom
ผมว่าความมีค่าที่สุดคือการประเมินค่าไม่ได้ อืม อีกงานหนึ่งคือผมเป็นช่างภาพ ภาพถ่ายของผมล่าสุด ผมได้ถูกเชิญไปที่พิพิธภัณฑ์ที่เนเธอร์แลนด์ ชื่อพิพิธภัณฑ์ชื่อพิพิธภัณฑ์ชื่อโฟม โฟมเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ของการถ่ายภาพร่วมสมัยที่น่าจะดังในอันดับ top three ของโลก ผมเป็นคนไทยคนแรกที่ได้แสดงที่นั่น แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ถูกพิพิธภัณฑ์ซื้องานเป็นสมบัติประเทศ ซึ่งคนไทยก็จะไม่รู้ คนไทยก็จะก็จะอวยกันในกลุ่มของกันเอง หลังจากนั้นงานนี้ก็ได้ลงหนังสือชื่อแบบ The Fashion Photographer Next ของสำนักพิมพ์ Thames and Hudson คือแบบสำนักพิมพ์ภาพถ่ายที่น่าจะมีอิทธิพลที่สุดในโลก ได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน สามสิบห้า ช่างภาพที่น่าสนใจสุดในโลก ซึ่งผมก็เป็นคนเอเชีย คือผมรู้สึกว่ามูลค่าของผม มันถูกเซตให้มันประเมินค่าไม่ได้ไง มันเลยไม่รู้ว่าจะบอกว่างานนี้คนขายเท่าไหร่เท่าไหร่คือมันกลายเป็นเหมือนกับคุณมีรถคลาสสิกคันหนึ่งที่คุณจะบอกเท่าไหร่ก็ได้ว่าเอาไปเดบาทเดียวกับเอาไปเดร้อยล้านก็ได้ไง ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ ลูกค้าเข้ามาหาผมเพราะว่ามูลค่า ของความคิดของผมมันตีราคาไม่ได้สองอย่างนี้มันทำให้ผมมีความมั่นใจว่าจริงๆผมควรทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ผมมีแค่คนเดียวในโลก อืม
Really had a ball. Yeah, yeah.
ปัญหามีมาตลอดมีมาตั้งแต่เด็กจำได้ตั้งแต่ว่า เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ ถูกฟ้องล้มละลาย ต้องไปใช้แรงงานต่างประเทศผมถูก ส่งไป อยู่กับครอบครัวอื่น ก็โตมาโดยที่ไม่มีปมด้อยหรือว่าตั้งแต่สมัยเรียนก็เจอความจนขนาดที่เพื่อนที่แบบจะขอกล้องกี่อันจากพ่อแม่ ก็ได้ผมไม่มีกล้องผมต้องยืมกล้องเพื่อนจนแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีผมก็ใช้กล้องเป็นทุกรุ่นเพื่อนมีรถผมเดินจังหวะที่เดิน ผมเห็นชีวิตข้างทางนั่นแหละสิ่งที่มันเป็นอาวุธลับของผมหรือว่าโดนตลอดหรือว่า ความงานของผมที่มันเป็นความคิดแบบเนี้ยมันก็อาจจะไป เหยียบเท้าใครบางคนที่เสียผลประโยชน์ก็จะมีศัตรูศัตรูเข้ามาซึ่งผมมองว่า มันก็จะมีวิธีลอบกัดมีวิธีขี้แพ้มีวิธีอะไรหลายๆอย่างที่มันมา มาจัดการเราหรือขวากหนามขวางเราอยู่แต่ผมเชื่อจริงๆว่าคำว่าแบบ ยิ่งสูงยิ่งหนาวมันมันเห็นจริงๆในวันที่เราโตขึ้นคือ คนที่มันไม่โดนอะไรเลย คือคนที่มันไม่เคยทำอะไรเลย ผมเชื่อแบบนั้น คือชีวิตผู้ชายมันต้องมีศัตรูบ้างเพราะผู้ชายเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อ เพื่อมีอาณาจักร เพื่อฆ่าคนอื่นเพื่อ กินตัวที่อ่อนแอกว่าเพราะฉะนั้นอยู่ที่วิธีรับมือการจัดการคนที่อ่อนแอกว่าที่ใช้วิธีขี้แพ้ยังไงจัดการเราผมว่านี่คือธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจคือการลงทุนบนความเสี่ยงของล้ำค่าของผมคือความเชื่อถือเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของผมคือการ ถูกทำลายความเชื่อถือ มันคือเท่านั้นไง คนละแบบกัน ครับ
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
ผมว่าปัญหาที่จัดการยากที่สุดคือปัญหาเรื่องคน ยิ่งการทำงานกับคนที่คิดว่าตัวเองเป็น artist หรือศิลปินอย่างเงี้ยยิ่งยากอย่างเช่นเคยรับลูกน้องมา เด็กคนเด็กมาสองคนบอกว่าจะเป็นตากล้อง สุดท้ายมากับเพื่อนเหงาๆอีกสองคน งั้นก็งั้นก็รับหมดเลยละกัน คือรับเพราะว่าราคามันไม่แพงมากคิดว่าเอออย่างน้อยก็ได้ปริมาณเนาะแล้วก็มาฝึกให้โตไปด้วยกันคือคนแต่ละคนมันมีการเลี้ยงดูและความคิดมาไม่เหมือนกันผมใจดีมากผมเช่าบ้านให้อยู่เลย เช่าบ้านให้อยู่ซื้อเครื่องซักผ้าให้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีวันหนึ่งมาออกกองแล้วเท้าเหม็นๆมันก็แบบไม่ชอบอ่ะเพราะว่ารูปร่างหน้าตามันต้องสำคัญนะ ก็ สุดท้ายก็ทนกับความดุของผมไม่ไหว หรือว่าความที่เราเป็นครูที่เราสอนในแบบแบบโบราณอ่ะอืม ก็ อ้างนู่นลาออกมั่งนู่นมั่งนี่มั่งอะไรเงี้ยเคยมีผู้ช่วยทำงานประจำเลยทำไปทำมาก็คืออาจจะกดดันอาจจะเกลียดแฟนผมที่เป็นเลขาและคนทำบัญชีที่เห็นข้อบกพร่องบ่อยก็ อ้างว่าพ่อป่วยพ่อจะตายซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีใครเอาพ่อแม่มาล้ออย่างนี้ก็บาปกรรมคือ เจอลูกน้องแบบนี้เยอะจบออกไปก็ไปด่าบางคนก็ขโมยพอร์ตบริษัทไปสมัครงาน คือ หลังจากนั้นก็ก็ คิดว่ามันก็เป็น ชั้นเชิงหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้นการบริหารคนผมว่าเรื่องการบริหารงานไม่เท่าไหร่การบริหารคนเนี่ยลูกน้องเนี่ยสำคัญอีกแบบหนึ่งคือการรักษาลูกค้าไว้ ลูกค้าของผมเนี่ยเขาก็มาเพราะความเชื่อใจเพราะฉะนั้นการส่งงานตรงเวลาการให้ของที่เคยสัญญากับเขาไว้ครบถ้วนบางอย่างมันจะน่ารักมากถ้าเกิดเราให้ของเกินเขามันก็จะมีทริคของ แม่ค้าแม่ผมขายข้าวแกงไง วิธีการพูดวิธีการชมคนที่มาซื้อแบบความจริงใจวิธีการแนะนำว่าโอ้คุณผู้หญิงวันนี้ถ้าเปลี่ยนนี่ไงแม่ผมก็จะแนะนำเรื่องนี้แม่ผมเป็นคนขายข้าวแกงเขาจะแบบงั้นวันนี้มีไส้กรอกเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มนี่ให้ไปดีกว่ามันพอเห็นปุ๊บแล้วแบบเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่มีลูกค้าติดเยอะ มันเป็นเช่นนั้นผมว่าธุรกิจทุกอย่างมันน่าจะคล้ายๆกัน คำว่า Service Mind สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการศรัทธาในงานตัวเอง ทำไม ทำไมภาพถ่ายผม ถูกพิพิธภัณฑ์เมืองนอกซื้อ ในราคาเจ็ดหลัก แต่ทำไมภาพถ่ายบางคนต้องไปวิ่งเร่ขาย ทำไมบางคน ต้องถ่ายภาพวันละพัน ผมไม่ได้ดูถูกใครเลยแต่ผมกำลังจะพูดว่าผมและคุณทุกคนใช้ชื่อต่อท้ายว่า photographer เท่ากันแต่ทำไมชีวิตเราต่างกันล่ะ โลกใบนี้แม่งเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้น standard แม่งคือ standard เดียวกันอย่าอ้างว่าคุณจบเมืองนอกอย่าอ้างว่าคุณเป็นฝรั่งอย่าอ้างว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณอ้างเพราะคุณไม่อยากสมเพชตัวเอง เท่านั้นเอง ผมเลยคิดว่าการสร้าง standard ตัวเองให้มันมาตรฐานสากลเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และ standard แหละมันจะบอกกับสังคมเองว่าเราศรัทธาและหวงแหนในงานเราเพราะว่างานเราทำได้แค่ครั้งเดียวนี่คือสิ่งที่ผมบอกลูกค้าตลอดว่าทำไมราคาผมแพง ไม่เอาก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองเก็บไปขายอีกยี่ห้อหนึ่งที่ใกล้ๆคุณเขาอาจจะชอบ อืมผมไม่เคยลดราคา อืม แล้วผมก็ไม่เคยต่อราคาใครอืม
Pen up in a penthouse of my own design. Always resist you most of the time.
เคยรับงานมาเยอะมากแล้วใส่ใจน้อย เอาปริมาณ พังครับ พังไม่ดีเลยเพราะว่ารายละเอียดไม่ดีสะกดตัวหนังสือผิดหรืออะไรอย่างนี้หลังๆเริ่มมารับงานน้อยลง ราคาแพงขึ้นแต่ใส่ใจแบบสุดยอด อะไรเงี้ยก็ใส่ใจส่วนที่จะบอกว่างานแต่ละงานมันใส่อะไรลงไปเยอะหรือเปล่าใส่ไปเยอะแน่นอนแต่เยอะในรูปแบบที่มันควรควรจะเป็นในแบบนั้นคือบางงานมันไม่ใช่งานที่ต้องมีจิตวิญญาณศิลปะแต่อยากได้ความสวยงามโอเคผมจะใส่ความสวยงามให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยใส่ไป ปรุงอาหารตามส่วนผสมที่เหมาะสม มันนั้นมากกว่า เค็มไปก็ไม่อร่อยใช่ไหมอยากจะโชว์ความติดมากไป มันก็ยิ่งทำให้เหมือนคนพยายามจะติด อะไรเงี้ยอืมมันมันมันก็ คือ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 ตำรับการปรุงอาหารแหละทำงานทุกชนิดอืมความพอดีใส่ความพอดีลงไปในงานกับความตั้งใจ ครับ
I got a letter this morning, I do. You reckon it read?
งานโฆษณาตอนนี้มันก็จะมีเมลแปลกๆมาว่าแบบเฮ้ยยู อยากได้งานเซตหนึ่งทำให้หน่อยได้ไหมงาน photo เซตนี้ต้องลงหนังสือเล่มนี้หรือว่า มีหนังโฆษณาอันนึงที่ทำในไทย ใช้ในไทยสุดท้าย regional ที่เป็นแบบ พม่าอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามชอบ มันก็จะได้เงินทวีคูณเพราะว่าเขาเอาหนังของเราไปใช้ ทั่วเอเชีย คือมันจะเป็นอย่างนี้คือยุคต่อไปอ่ะเงินมันจะมาจากเรื่องลิขสิทธิ์ ผมว่าเยอะขึ้นเพราะอย่างนี้ นักดนตรีก็มีเริ่มมี iTunes เริ่มมีการซื้อของทาง PayPal แล้วคือตอนนี้ทุกอย่างมัน เงินมันจ่ายง่ายมากอ่ะ คือทุกอย่างมันอยู่ในอยู่ในมือคุณอ่ะอีเมลอ่ะ เช็คก็เปล่านั่นน่ะเงินทั้งนั้น ตอบเร็วหรือเปล่าลูกค้าอยากได้ทุกอย่างเร็วถ้าคุณมาค้างถ้ามีเมลงานมาแต่คุณมาเห็นแล้วแต่คุณค้าง แล้วไปยุ่งเรื่องคนอื่นใน Facebook เงินตัวเองอยู่ในมือไม่เอาแต่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น เนี่ยมันยุคนี้มันคือยุคของการ ตัดสินใจโฟกัสเรื่องตัวเองให้มันมากที่สุดนะครับ
I say, hey, hey, big leg, tight skirt, knock me on my
เอ อี ซี มีแน่นอนอยู่แล้วนักเรียนของผมหรือว่าที่ที่ผมจะสร้างมันก็ก็ support อย่างเช่นแบบเฮ้ยถ้าเกิดทำคลิปอะ ลองทำสองภาษาดิ มีซับไหมหรืออะไรเงี้ยคือคือพยายามจบออกมาแล้วให้รู้สึกว่าอ่ะอีกสามปีพวกคุณจบกันปุ๊บลองไปทำงานเวียดนามดิ ลองไปทำงานพม่าดิ อะไรอย่างเงี้ยครับอืม ถ้ามีน้องๆอยากมาทำแบบพี่ฝากวาด อุปกรณ์ ที่สำคัญที่สุดคือใจครับ ถ้าใจน้องยังแบบลังเลแค่คำถามว่า พี่ครับอยากเป็นเหมือนพี่ทำยังไง แค่นี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วสำหรับผมนะ คือพี่บอกตลอดเลยว่า ถ้าอยากเป็นแบบพี่หรือเพื่อนๆพี่ ง่ายมากเลยอะ คือพวกพี่ไม่เคยถามใครว่าจะเป็นพี่ยังไงเพราะพี่มีแค่คนเดียวในโลกการที่น้องจะเป็นพี่ น้องก็ตามตูดพี่ น้องต้องเป็นน้องแล้วน้องต้องทำให้พี่ถามให้ได้ว่าน้องอยากเป็นน้องทำยังไง วิธีของพี่แม่งง่ายมากคือกด record กับกดแชร์ record สิ่งที่เชื่อ แล้วก็แชร์สิ่งที่เราเชื่อ มันโคตรง่ายเลยอะ แล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้อะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าแบบ ครบรอบหนึ่งปี งานแรกของบริษัทคืองานราคา สี่หมื่น บาท จนวันนี้งานล่าสุดที่เพิ่งเซ็นไปคืองานราคา สิบแปด ล้านบาท แบบหนึ่งปี billing เกือบเก้าหลัก มัน ถ้าวันนั้น ผมยังนั่งอยู่ ในบริษัทเดิม แล้วดีใจชะล่าใจกับการที่มีเงินปลายเดือนชัวร์ๆวันนี้ไม่มีเลขเก้าหลักในชีวิตผมแน่
Tight skirt, tight skirt, tight skirt.
ตอนนั้นได้เงินประมาณแสนห้า ก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันเจ็บปวดมากกว่าเหมือนถูกเอาเงินฟาดเพราะว่ามันไม่มีงานไง ไม่มีงานพอไม่มีงานเรารู้สึกว่าโอเคเงินแสนห้าชีวิตสบายเลยนะบินไปบินมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่สบายแต่สุดท้าย ถ้าเราอยู่แสนห้าไปสักสามปีล่ะ โอเคปลายปีเรามีเงินแน่นอนแบบล้านห้าล้านหกสามปีมีเงินสี่ล้านห้า แต่ชีวิตของผู้กำกับอะ ความสดมันอยู่ได้ไม่นาน ถ้าเกิดนั่งเหี่ยวๆไม่ได้ใช้อะนอนตายอยู่ตรงนั้นอะเท่ากับว่าเราถูกฆ่าด้วยเงินสี่ล้านห้าในเวลาสามปี ผมเลือกสู้ตัดสินใจลำบาก จนวันนี้ผมใช้เวลาแค่ปีเดียวเอง จากสี่ล้านห้าเนี่ย มันงอกเงยกลายเป็น จากเก้าหลักแล้วอะ ผมมองว่าแบบมันสำหรับคนรุ่นเดียวกันที่ยังกลัวอยู่หรือยังเอาชีวิตไปห่วงกับอะไรอยู่อะไรเงี้ยผมผมมีเพื่อนที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันที่วันๆเช็คของอ่ะ เออเดี๋ยวซื้อกางเกงรุ่นที่หายากดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีรองเท้ารุ่นที่หายากไหมเฮ้ยเดี๋ยวเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นอะไรที่มันทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคน พิเศษดีไหม ผมเลือกที่จะตีตัวออกห่าง แล้วมาเลือกทำงานผมให้พิเศษกว่าคนอื่น ผมโชคดีที่ผม เลิกทำชีวิตให้คนอื่นมาเคารพและยกย่องและยอมรับผมแล้ว ผมเคารพตัวเองและผมยอมรับตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องมีชีวิตให้คนอื่นยอมรับไง ผมว่าตรงนี้ที่มันทำให้ผมตัดเปลือกของการที่ต้องมีชีวิตหรือการทำอะไรเพื่อ ให้คนอื่นมาชื่นชมแต่ตัวเองเหนื่อยไปได้นานมากๆแล้วอะไรเงี้ย ผมมีพ่อแม่ ผมมีคนรัก ผมมีลูกศิษย์ที่ผมรัก ผมมีหมาหนึ่งตัวโหแค่นี้ก็ดูแลไม่ได้แล้ว ทำไมจะต้องมาดูแลคนที่ต้องมาอวยผมมาอะไรผม ผมไม่ดูแลหรอกทุกคนดูแลตัวเองนะครับ ผมคิดว่าการขจัดสิ่งของพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการทำธุรกิจ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าลูกค้าจริงๆเราคือคนสำคัญที่สุดของเรา
Every day. Neighborhood. Neighbor, neighbor. Neighborhood. Neighbor. Neighbor. Neighborhood. I said, my mind on you. My
สินค้าของผมคือการเอาจินตนาการที่มันลอยอยู่ในอากาศมาปั้นให้มันสัมผัสได้จริง ผมว่านี่คือสินค้าของผม ถ้าเป็นปรัชญาจริงๆ มันคือปรัชญา ของการสมัยที่ผมเป็นคนถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายหนัง ผมใช้ปรัชญาว่าถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ อยากไปถ่ายชีวิตคนจรจัด ก็ต้องไปเป็นคนจรจัด อยากได้ลูกค้าคนนี้ก็เดินไปหาเขา อย่าพยายามใช้ connection ใครเพื่อโยงไปถึง ถ้าเรามีของดีจริง ผมบอกกับลูกค้าตลอดว่าแบบผมไม่ได้มาง้อ ผมเอาของที่ดีที่สุดของผมมาให้กับคุณ เพราะผมว่าคุณคู่ควร ก็ผมพยายามเดินไปหาทุกคนที่ผมอยากทำงานด้วย ประมาณนั้นครับ ก็ชอบอะไรก็ทำ ชอบใครไปหาคนนั้น ชอบงานแบบไหนก็ทำงานแบบนั้น มันแค่นั้นเอง และสุดท้าย มันก็อยู่ได้
Hey! All right.